เป็นไง
อืม
นุ่ม
นุ่มเข้มเหรอชอบนะ ส่วนตัวชอบ เพราะว่าไม่ค่อยชอบทานหวานเยอะเฮ้ยเธอปากเราเลอะอะแบบเนี้ย เธอปากเราเลอะ
โอ้ยเธออะทิชชู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าปัง ACU Share with You จะพาเพื่อนๆไปตะลุยกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
อืม
แหล่งที่เขาบอกว่ารวมของกินแบบดีๆเลิศๆไว้มากมายเลย
ใช่ละจานนายจ๋า
เอ๊ะ เดี๋ยวนะมาในจงในจ๋าอะไรเนี่ย
เอาก็วันนี้เราจะไปกูโรตีชาชักกันไง
อ่า จะรอช้าทำไมล่ะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เพื่อนๆสามารถเดินทางมายังร้านกูโรตีชาชักสาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิง่ายๆ โดย บี ที เอส จากสถานีหมอชิตลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพียงสี่ป้ายเท่านั้นค่ะ ออกทางออก สี่ จากนั้นเดินไปทางเกาะพญาไทประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ในซอยราชวิถี สิบเอ็ด อยู่ตรงถนนหลังเกาะพญาไทเลยค่ะ จุดสังเกตนะคะคือใกล้กับฮงหลีภัตตาคารค่ะ
ถึงแล้วนะคะกับร้านกูโรตีชาชักสาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
ใช่แล้วค่ะบรรยากาศของร้านนะคะเขาก็จะมีความแบบสไตล์ earth tone แล้วก็สีเนี่ยจะมีความแบบอบอุ่นแล้วเข้ามาแล้วรู้สึกว่าสบายตาอีกอย่างเนี่ยร้านเขามีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลย
อืม อืม แล้วนะคะที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งศูนย์รวมนะคะความหวานมีทั้งโรตีที่เป็นของคาวแล้วก็ของหวานนะคะแล้วก็เครื่องดื่มมากมายลองเข้ามาดูค่ะเพราะว่าร้านเขามีเมนูมากกว่าห้าสิบเมนูตาแตกไปเลย
ใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปถามพี่ๆพนักงานกันเถอะว่าไอ้ห้าสิบเมนูเนี่ยเมนูไหนเป็นเมนูแนะนำของทางร้านบ้าง
ที่นี่เขามีเมนูแนะนำอะไรบ้างอะคะ
มีจะเป็นโรตีวิปครีมฝอยทองค่ะ
สามอย่าง อืม
อ่า
แล้วก็มีเป็นโรตีทิชชู่วิปครีมฝอยทอง
อ๋อเป็นทิชชู่
แล้วก็เป็นท็อปปิ้งวิปครีม
อืมกรอบๆโอเคค่ะ
แล้วก็มีเป็นโรตีตูมตามชีสค่ะ อันนี้ค่ะ
โอ้ยมีของคาวด้วยใช่ใช่
อุ้ยนี่ สายชีส งั้นเอาเป็นสามตัวนั้นเลยค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วเครื่องดื่มอะคะมีอะไรบ้าง
เครื่องดื่ม
ก็จะมีแนะนำเป็นชาชักค่ะ
อ
แล้วก็เป็นืชาอพอลโล
ม
อ่า
โอเคค่ะตามนี้เลยค่ะชาชากับชาอพอลโลแต่ว่าความหวานขอประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาเป็นงั้นอพอลโลเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ชาชักอาจจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่
ทำไม่เต้นด้วย เออ
<laughs> ไม่เต้นด้วย
นี่นะคะก็สามเมนู
ที่เป็นเมนูฮิตของร้านนะคะ
ที่ แล้วก็เป็นน้ำนะคะ น้ำนี้เขาบอกว่าเป็นชาที่เข้มมากของร้านนะคะ ก็จะมีเมนูชาชักแล้วก็ชาอพอลโล
อพอลโลส่วนโรตีนะคะก็จะเป็นโรตีทิชชู่
ทิชชู่
วิปครีมฝอยทอง
วิปครีมฝอยทอง
โรตีวิปครีมฝอยทองนะคะแล้วก็เป็นโรตีตูมตามชีสค่ะ
เราจะมาเริ่มชิมกันก่อน
ใช่
อ่ะที่นี่เลย
อ่ะอันนี้โอเค
กินชิมพร้อมกัน อุ้ยข้างในเขามีฝอยทองด้วยทุกคน
อ๋อ
อืม กรอบ
อืม
อร่อย ไม่ติดเนย
แล้วมันมีความแบบฝอยทองกินด้วยอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบมีความแปลกใหม่
วิปครีมเขาหวานไหม
ไม่ได้หวานมากนะกำลังดีเป็นเมนูต่อไปนะคะเป็นตูมตามชีส
อืม ดีอ่ะ อืม จัดเลย
อือหือ
อื ม เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
อืมกินเลยทำมาก่อนเลยเนยมันจะมีความเค็มใช่ปะกับชีสอะไรเงี้ยพอกินด้วยกันมันก็เลยแบบอร่อย
อืม อ่า ลงตัวนะคะต่อไปอันนี้
อืม
โอ้โห ใหญ่มาก เป็นวิปครีมที่แบบใหญ่มากๆ แล้วเขาเป็นทิชชู่บางๆ จะกินยังไง ขอใช้มือเลยนะคะ
ได้สิ ใครมาเดทกับผู้ชายนี่ไม่ได้เลยนะคะ
ก็แบบ เฮ้ยเธอปากเราเลอะอะ แบบเนี้ย เธอปากเราเลอะ
โอ้ยเธออ่ะทิชชู่ <laughs> ไปเช็ดเองนะ
ใช้มุกนี้ได้นะทุกคน เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อย แล้วก็เหมือนเขาจะเน้นให้เรากินไส้มากกว่าเออ
อืม
ไส้เน้นๆเลยค่ะ
ใครที่เป็นสายแบบสายหวานชอบกินไส้เยอะๆไส้เน้นๆเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาชิมเป็นตัวเครื่องดื่มของเขากันจะมาดูว่าเข้มเนี่ยเข้มขนาดไหน
อืม
อ่ะลองดูของแดงกันนะเป็นตัวชาชักนะคะ อืมเข้ม
เข้มเลย
บอกเลยนะคะเมื่อวานใครที่นอนดึกอะไรเงี้ยวันนี้มากินนะคะมีแรงทำถึงพรุ่งพรุ่งนี้เช้าเลย
<laughs> แต่นี่คือสั่งหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอนี่คือ
ใช่ใช่กำลังดีกำลังดีค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาอพอลโลนะ ข้างล่างก็จะเป็นนม ข้างบนก็จะเป็นชา แล้วก็มีฟอง การกินก็คือเราต้องคนก่อนเนาะ พอคนปุ๊บเราก็จะเป็นเหมือนนี่เลยชาชัก
อืม ใช่หรือใครที่แบบว่าชอบแบบแยกชั้นก็สามารถกินแบบแยกชั้นได้นะคะ
อืม
เป็นไง
อื้อหือ
นม
นุ่ม เข้ม
จริงเหรอ
ชอบนะ ส่วนตัวชอบ เพราะว่าไม่ค่อยชอบทานหวานเยอะ
อืมเรามากินก่อนดีกว่าค่ะแค่นี้เราน่าจะกินไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะให้พี่ตากล้องเขามากินด้วยยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันค่ะเรากินเสร็จ
ใช่ กินก่อนนะ
กินกันกินกัน อิ่มแบบอิ่มมากๆกอไก่สามพันล้านตัว
โอ้ โหขนาดนั้นเลยแสดงว่าอิ่มจริงแต่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอร่อยมากจริงๆนะคะเออไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโรตีหวานโรตีคาวแล้วก็น้ำเขานะคะคืออร่อยจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานของอร่อยๆแบบพวกเรานะแนะนำเลยค่ะที่ร้านกูโรตีชาชักสาขาอนุสาวรีย์ค่ะ
ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะและร้านเขานะคะจะเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่เที่ยงยาวๆไปถึงสี่ทุ่มเลยแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากออกมาจากบ้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากก็สามารถสั่ง
อื ม
Delivery ได้เลยนะคะทางร้านนะคะก็จะมีทั้ง Grab แล้วก็ ไลน์ แมน ค่ะ
สำหรับชาว ACU Share with You นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ ซื้อเครื่องดื่ม หนึ่ง แก้วแถมฟรีอีก หนึ่ง แก้วนะคะ เพียงแค่ใช้จ่ายครั้งแรก ผ่านแอปพลิเคชัน ACU PAY E-Wallet ค่ะ
แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีตัวแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าทางแอปพลิเคชันนะคะเขามีการสะสมแต้มด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายให้เพื่อนๆได้ใช้กันแน่นอน
อืม รีบไปโหลดนะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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  เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม
โรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่
<laughs> ที่ผิดนะ